ใครมีความรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหม ว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ แต่ทำไมทำไมกลับไม่ค่อยมีใครเห็นคุณค่าเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่ทรงพลังมากๆ จากหนังสือที่ชื่อว่าฟันเฟืองเล็กที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะพาเราไปสำรวจความหมายที่มันลึกซึ้งมากๆ ในบทบาทที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ คำพูดนี้โอ้โห มันมาจากประสบการณ์ตรงๆ ของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเลยนะ ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ชื่อของเขากลับไม่เคยถูกพูดถึงเลย ซึ่งนี่แหละคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะมาลงลึกกันในวันนี้ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยที่ส่วนแรก เรามาทำความเข้าใจแก่นของเรื่องนี้กันก่อนเลย ว่าไอ้คำว่าฟันเฟืองเล็กเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะ ฟันเฟืองเล็กก็คือคนทำงานที่อาจจะดูเหมือนเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆ ไม่ใช่จุดสนใจหลักของใครเลย แต่ถ้าขาดคนคนนี้ไปเมื่อไหร่แล้วก็ทั้งระบบอาจจะพังครืนลงมาได้เลย ลองนึกภาพเครื่องจักรใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อนดูสิ ต่อให้ชิ้นส่วนหลักจะดูแข็งแรงอลังการแค่ไหน แต่ถ้าฟันเฟืองตัวจิ๋วๆแค่ตัวเดียวมันเกิดหยุดหมุนขึ้นมา ทุกอย่างก็คือจบ พังทันที แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบเท่านั้นนะ แต่มันคือเรื่องของพวกเราทุกคนเลย คือทุกคนที่ทำงานในทุกๆวงการ ที่เคยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราทุ่มเททำอะไรบางอย่างไปสุดตัวสุดหัวใจเลยนะ แต่สุดท้ายกลับไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจเลยด้วยซ้ำ โอเค งั้นเรามาเปิดประตูเข้าไปดูโลกเบื้องหลังที่น้อยคนจะเคยเห็นกันดีกว่า มาดูกันชัดๆเลยว่าในชีวิตจริงของฟันเฟืองเล็กแต่ละวันเนี่ย พวกเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง ในหนังสือเนี่ยเขาฉายภาพให้เห็นเลยนะว่า ชีวิตคนเบื้องหลังมันเป็นยังไง คือต้องทำงานกับงบที่จำกัดมากๆ อุปกรณ์ก็เก่าๆ แถมยังต้องเจอกับระบบระเบียบที่มันยุ่งเหยิงซับซ้อนสุดๆ แต่ที่มันอาจจะหนักใจที่สุดเลยก็คือความรู้สึกที่ว่า เราเป็นคนไม่มีชื่อ คือทำทุกอย่าง แต่สุดท้ายชื่อเราได้ไม่ได้อยู่บนผลงานนั้นเลย เป็นแค่คนที่คอยเก็บรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ที่ไม่มีใครนึกถึงด้วยซ้ำ แต่เชื่อไหม ท่ามกลางความท้าทายสารพัดอย่างนั้นน่ะ มันมีความภาคภูมิใจลึกๆ ซ่อนอยู่ ความรู้สึกที่ว่า ฉันนี่แหละคือคนที่ดูแลกระบวนการทั้งหมด เป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างมันหมุนไปข้างหน้าได้ แล้วไอ้การทำงานแบบเงียบๆ ปิดทองหลังพระนี่แหละ ที่มันกลายเป็นรากฐานของความน่าเชื่อถือของทั้งระบบเลย และนี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย คือการพลิกมุมมองจากที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้ตัวตน ถูกมองข้ามตลอด ไปสู่การตระหนักรู้ว่า เฮ้ย เรามีพลังที่ซ่อนอยู่นะ พลังที่แท้จริงของตัวเอง คือมันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะ ระหว่างสิ่งที่คนอื่นมองเห็นกับความเป็นจริงของบทบาทนี้ คนนอกอาจจะมองว่า อ๋อ ก็แค่พนักงาน support คนนึง แต่ในความเป็นจริงอะเหรอ คนคนนี้คือคนที่ทางระบบต้องพึ่งพา คือคนที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้จริงต่างหาก หนังสือเล่มนี้ย้ำจุดนี้ชัดมากเลยนะ ว่าความเชี่ยวชาญจริง ๆ ความเก๋าเกมจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากใบปริญญา หรือวุฒิการศึกษาสูงๆ อย่างเดียวนะ แต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากการลงมือทำจริง ๆ จากการเจอปัญหา ล้มลุกคลุกคลาน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ นี่แหละคือของจริง พอคิดมาถึงตรงนี้ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาคำถามหนึ่งที่มันกระตุกความคิดเราแบบสุดๆเลยคำถามที่ว่า แล้วถ้าจู่ๆฉันหยุดหมุนไปดื้อๆเลยล่ะ ถ้าฉันหายไปจากตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับระบบทั้งหมด แล้วพอตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองได้แล้ว step ต่อไปคืออะไร เรามาดูกันเลยว่า ฟันเฟืองเล็กจะ up level ตัวเอง จากคนที่แค่ยอมรับในระบบ กลายไปเป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลงตัวจริงเสียงจริงได้ยังไง แน่นอนว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ มันต้องเริ่มจาก step แรกเลย คือความอึด ล้มก็ต้องลุกให้ได้แล้วไปต่อ พอแกร่งขึ้นแล้วก็เริ่มลงมือทำ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตนะ แค่เริ่มโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่ทำให้มุมของเรามันดีขึ้น จากนั้นก็เริ่มเป็นพี่เลี้ยง ส่งต่อความรู้ที่เรามีให้คนรุ่นหลัง และเป้าหมายสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การสร้างบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบหรือทีม ที่มันแข็งแกร่งจนอยู่ได้แม้ในวันที่ไม่มีเราแล้ว นี่เป็นแนวคิดที่ให้กำลังใจดีมากๆเลยนะ มันเหมือนปลดล็อกเราเลยว่า เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องไปแบกรับภาระแก้ไขทั้งระบบที่มันใหญ่โตมโหฬารหรอก แค่เริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ที่เรายืนอยู่ แค่ทำให้ส่วนงานของเรามันดีขึ้นกว่าเดิม แค่นั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว และมันคือการช่วยขับเคลื่อนทั้งระบบไปข้างหน้าแล้วจริง ๆ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ก็คือ แล้วเราจะนิยามความสำเร็จในแบบของเราเองได้ยังไง ความสำเร็จที่ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน ไม่ต้องรอให้ใครมาตบมือให้ และคำตอบมันอาจจะเรียบง่ายมาก มันคือการพูดกับตัวเองได้เต็มปากว่า ฉันรู้ว่าฉันมีค่าแค่ไหน โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ไม่ต้องรอให้ใครมาตัดสิน นี่คือการยืนยันคุณค่าจากข้างในตัวเองเลย เป็นความภาคภูมิใจที่เราสร้างเองได้ สุดท้ายแล้วบทสรุปของหนังสือเล่มนี้มันทรงพลังมาก มันบอกเราว่า เฮ้ย เราทุกคนเนี่ยมีพลังที่จะกำหนดบทบาทของตัวเองได้นะ เราสร้างคุณค่าในแบบของเราเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาหยิบยื่นตำแหน่งหรือความสำคัญอะไรให้ทั้งนั้น เพราะฟันเฟืองตัวนี้ ฟันเฟืองที่ยิ่งใหญ่ตัวนี้ เราสร้างมันขึ้นมากับมือเราเองได้เลย และเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อว่า ในโลกของเราไม่ว่าจะในที่ทำงาน หรือในชีวิตส่วนตัว เราแต่ละคนเป็นฟันเฟืองแบบไหนกันนะ แล้วพลังเล็กๆของเราของฟันเฟืองแต่ละตัว จะมารวมกันเพื่อขับเคลื่อนโลกใบนี้ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไงบ้าง